ถ้าพูดถึงโหวดนะ ก็เริ่มต้นจากว่าโหวดเนี่ยมันเป็นเพียงเครื่องเล่น ของคนอีสานสมัยก่อน นะครับใส่แกว่งใส่แง้วใส่เป็นการกีฬาสำหรับเด็กน้อยเลี้ยงควาย นะครับ แต่ในทาง เรื่องของความเชื่อ คนอีสานสมัยก่อนมีความเชื่อว่าโหวด ใส่ในการบนบานศาลกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ณที่นี้หมายถึงพญาแถน นะ หมายถึงพญาแถน สมัยก่อน เขาบอกว่ามนุษย์โลกต่างๆเนี่ยนับถือ พญาแถนอันนี้หมายถึงก่อนพุทธกาลนะ หมายถึงเทพวัสการเนี่ยเป็นผู้ประทาน ความสุขให้แก่ มวลมนุษย์ และมนุษย์โลก ประทานฟ้าประทานฝนให้ บ้านเฮาเอิ้นว่าพญาแถนแต่กลับมานับถือ พญาคางคกหรือพญาคันคาก ซึ่งเป็น พญาคางคกที่มีความ ชาญฉลาดมีสติปัญญาสามารถแก้ปัญหาความเดือดร้อน ให้แก่มวลมนุษย์และสัตว์ได้ทุกเรื่อง ฉะนั้นคนก็เลยมานับถือตัวนี้เลยเหตุให้พญาแถนเกิดความน้อยใจ น้ำฝนที่เคยประทานลงมาให้แก่เมื่อมนุษย์ก็เลย บ่เฮ็ดลงมาอีกนะครับเกิดความแห้งแล้ง ดังนั้นก็เลย พวกมนุษย์และสัตว์ก็เลยนำความเข้าไปปรึกษาหารือแล้วก็ขอ คำปรึกษาจากพญาคางคก เพิ่นก็ได้รับปากว่าสิช่วยเหลือ บัดในที่สุดก็เลยตกลงกันเพื่อ ที่ไปเจรจา กับพญาแถน โดยการเฮ็ดไปสองแผนแผนหนึ่งคือการเพื่อไปเจรจาแผนที่สองคือการนำทัพไปเพื่อต่อสู้สงครามกันนะครับ ในที่สุดปรากฏว่า ครบเมื่อแล้วก็นัด พวกไพร่พลทหารต่างๆขึ้นไปเจรจาพาที่กับพญาแถนพญาแถนบ่ยอม นะครับ ในสุดก็เลยเกิดการต่อสู้สงครามกัน ซึ่งพญาคางคกก็ได้วางแผน นำไพร่พลทหารต่างๆเข้าไปจู่โจมตี ชนะสู้กันสู้พญาคางคกบ่ได้นะครับพญาแถนเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ ท่านฝ่ายแพ้แต่ก็เลยมีข้อสัญญากันตกลงกันอยู่3ข้อนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ เมื่อถึงเดือน ฤดูฝนเดือน6นี่นะกาสิ ให้พญาแถนประทานน้ำฝนให้แก่เมืองมนุษย์คือเก่า อันที่สอง ถึงเดือน6นี่ ถ้าพญาแถนเริ่มวันเวลาฝนยังบ่ตกมาเนี่ยเมืองมนุษย์ก็สิเฮ็ดบั้งไฟ จุดขึ้นขอฝนจากพญาแถนหรือเป็นการบอกเตือนนะ ทวงสัญญานะ พญาแถนก็สิประทานน้ำฝนให้ อันที่สามเมื่อฝนตกลงมาแล้ว ยังมนุษย์ได้รับน้ำฝนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาจนเขาสิตั้งท้องออกห่วงต้องการให้ฝนอ่อนโตลงเพิ่นก็สิ เฮ็ดโหวดมีลักษณะคือบั้งไฟแต่ว่าใส่หางแต่ว่ามีขนาดเล็ก ใส่บ่วงใส่ทวงแล้วก็แง้วโหวดแกล้งโหวด ให้เกิดเสียงดังโยนขึ้นถึงฟ้าให้พญาแถนได้รับรู้คือกันนะ ดังนั้นโหวดและ บั้งไฟนี่เลยเล่นกันในช่วง คนละเดือน บั้งไฟเล่นในช่วงเดือน6นะประเพณีแต่ก่อนเดือน6นี่เล่นบุญบั้งไฟ ครับ ส่วนโหวดสิมาเล่นในช่วงเดือน กันยา แต่ปีแรกกันยาตุลาพฤศจิกานะครับ ก็เล่นกันคนละช่วงสิงหาเนี่ยก็เริ่มแล้วปลายสิงหาเนี่ยก็เริ่มเล่นแข่งกันแล้วฝนมันตกแห้งกันไปมันอ่อนโตลงนะครับ แล้วที่นี่หลังจากที่มีการเล่นแกล้งอย่างสั้นแล้วต่อมามันก็เลยมาเล่นเป็นการกีฬาของเด็กน้อยแต่บ่ได้เน้นในเรื่องของเสียง มันก็เกิดเสียงดังนั่นแหละมีเสียงแต่ก็บ่งาม มีขนาดน้อยขนาดใหญ่แล้วแต่สร้างผู้เฮ็ดโหวดสิสามารถเฮ็ดได้ เสร็จแล้วความเชื่อต่างๆก็ เสื่อมสลายไปตามกาลเวลา จนมาถึงยุคของพ่อเนี่ย ยุคของพ่อก็เห็นว่ายังพอเห็นห้อยผู้เฒ่าผู้แก่พาเล่นยังซึมซับในการเล่นมีความ สนใจในสองประเด็นประเด็นหนึ่งก็คือสนใจในเรื่องของ ตำนาน นะ ได้ไปสอบถามในเรื่องของตำนานที่เพิ่นห้ามมันเป็นยังจังห้ามบ่ให้เล่น โหวดต้องไปเล่นย่ำเดือน เก้าเดือน10 11ไปพุ่นจังเล่นได้ย่ำเดือน6เขาเจ้าบ่ให้เล่นจักเที่ย ก็เลยได้ฮู้นิทานเรื่องนี้ เสร็จแล้วที่สอง หลงเสน่ห์เสียงของมัน <laughs> เสียงของมันเป็นเสียงแหบโหยแต่ว่ามีเสน่ห์นะถึงแม้ว่ามันสิ โน้ตมันบ่ถูกสมัยก่อนแต่ว่าเสียงของมันน่ะมันมีมนต์ขลังนะ พ่อก็เลยเกิดจินตนาการพ่อไว้ที่เฮาใหญ่ขึ้นมาในจักหน่อยเนี่ย ก็เลยให้ซุ่มผู้หลักผู้ใหญ่เป็นเฮ็ดให้แต่งให้ ก็ยังบ่ถูกใจในสุดก็เลยพยายามฝึกเฮ็ดนะ ฝึกเฮ็ดกับปรับเสียงนะฮะ การปรับเสียงก็ ตกแต่งเสียงตามเสียงแคน ว่าแคนมาก่อนแล้ว แต่งโน้ตแต่งหยังมันถือนะฮะพัฒนาเริ่ม จากมีอยู่แค่หารูป7รูปนะก็เฮ็ดเพิ่มรูปขึ้นมานะหารูปแบบ นะใส่เวลาอยู่โดนพอสมควรจนได้รูปแบบ ปรับเสียงมีความม่วนความไพเราะถือโน้ตถึงหยังขึ้นมาแล้วก็หัดเป่าเพลง เป่าเพลงเจ้าของเป่าผู้เดียวละบัดนี้เป่าเป็นแล้วก็ส่วนหมู่มาเป่าตัวบัดนี้ ส่วนหมู่เป่า2คน3คนนะครับพออายุ ใหญ่ขึ้นมาจังหน่อยประมาณ11 ปีเนี่ย ก็เลยพากัน เอิ้นหมู่มาเป่าให้เป็นวงดนตรีน้อยๆนะฮะฝึกเป่าเล่นๆบาดกับว่าท่านเป็นเรื่องเป็นราวดอกมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนะ จนพ.ศ. 2515 16 17 18มาพี่ช่วงนี้ เป็นวงเป็นเรื่องเป็นเล่าวขึ้นมาละบัดเฮ็ด นำคณะมาเอาพิณเอาแพนเอากลองเอาหยังก็มาใส่ ก็กลายเป็นวงโหวด แรกๆก็เอิ้นแค่วงดนตรีพื้นเมือง นะ พอหลังจากนั้นก็มีได้รับการส่งเสริมขึ้นมากก็เลย ส่งเสริมจากไอ้ไทบ้านอะไรก็มาทางอำเภอ ส่งเสริมให้มาเป็นดนตรีประจำอำเภอ ก็เลยตั้งชื่อวงโหวดนะ วงโหวดเสียงทองซึ่งมันสิมี อัตลักษณ์ของเจ้าของก็คือเฮาใส่โหวดเป็นพระเอกในท้องเรื่องจากโหวด เริ่มแรกกับมีบ่กี่โตดอกแต่ขยายมาเป็น6โต7โตจนมาเป็น20 30โตขึ้นนะก็เลยเป็น นายกที่มันรุ่งเรื่องเต็มที่เนี่ยใส่คนเล่นค่อนข้างหลายพอสมควร50 60คนนี่นะเป็นวงใหญ่พอสมควร แต่วงสมัยก่อนก็บ่ได้เน้นในเรื่องธุรกิจอย่างไรเขาเล่นในแบบใจฮักเล่นในจิตอาสา นะต่อมาก็เลยมีการเล่นนำไปแข่งขันประชันกันคนก็เลยรู้จัก ไปออกทีวีไปอย่างไรคนเลยรู้จักในนามวงโหวด แล้วก็เลยกลายมาเป็นตำนาน อันนั้นก็คือที่มาแบบย่อๆสรุปเห็นว่าพัฒนาการของโหวดจากเครื่องเล่นของคนอีสานก้าวขึ้นมาเป็นโหวดด้วยพวกกลุ่มของพวกพ่อนี่แหละโดยพ่อเป็นผู้ตัวนำในการเฮ็ดตั้งแต่ปี 2511 นะเริ่มที่สิมีโหวดนะ จนมาฮอดตอนนี้ ครับปลูกฝังไปตั้งแต่เด็กน้อยๆคนละ นะครับโรงเรียนประถม เขามาสู่มัธยม อยากให้เปิดคอร์สสอนสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้องผลักดันในส่วนนี้นะฮะ ให้ความสำคัญเผยแผ่ไปยังเยาวชนนะครับและก็ฝากไปหาเยาวชนตัวเยาวชนเองนะครับ คุณค่าของเฮานั่น ดนตรีโหวดมันก็คือ ศิลปะวัฒนธรรมหรือเป็นวัฒนธรรมนะครับเป็น หัวใจเป็นอัตลักษณ์ของคนอีสานนะครับที่ชัดเจน โหวดนี่ประเทศอื่นมันมีกับบ่มีรูปลักษณ์จังสี่เป็นคนละแบบกันนะครับฉะนั้นของเฮาตัวนี้หนึ่งเสียงมันก็ได้สองราคาก็บ่ได้แพงเกินไปวัสดุที่มาเฮ็ดก็หามาได้ง่ายๆจากธรรมชาตินะกาย บ่อยากให้มันหาย ไปจาก คนอีสานจากประเทศไทยนะฮะท่านหายจากนี้ไปก็คล้ายๆกับมัน เบิด สิ้นชาติสิ้นแผ่นดินนะเขาว่ามันเป็นซ้ำนั่นแหละ คันบ่มีวัฒนธรรมแล้วมันก็ไปบ่ได้แล้วนะ มันสิต่อหยังดีก็มาเท่าใดก็สร้างครับ ถ้าคนลืมถิ่นของเจ้าของลืมโตตนเจ้าของ มันก็สินำไปสู่ความเสื่อมสลายต่อไปดังนั้นก็ขอ ฝากนะครับทุกฝ่ายนอกจากเยาวชนผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่าน ให้ซอยกันผลักดันและสนับสนุนโหวดให้คงอยู่นะครับคู่คนอีสานตลอดไปนะครับ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ